สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers ครับวันนี้ก็จะมาเปิดเผยความรู้สึกนะครับ ก่อนจะอัพแชมเปญเป็น แปด ดาว Ultra นะครับ หรือโพนี่โกแชมเปญใช่ไหมเออ ความรู้สึกก็คือดีใจมากนะครับผมที่เพราะผมเปิดกระชาไม่เคยได้ได้ก็ได้แค่เจ็ดดาวนะครับแปดดาวผมก็ไม่เคยได้นะครับผมถ้าจะอัพเป็นแชมเปญแปดดาวฟ้านะครับ ต้องทำให้เป็นเออ เขาเรียกว่าอะไร Super Master นะครับผม ถ้าจะอัพให้เงินหนึ่งล้านสองแสนหกพันหกร้อยเหรียญในเกม LINE Rangers ครับผม ว่า skill มันโหดอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปอ่าน skill มันก่อนนะ เน็ต skill ที่สองนะครับที่จะได้มาก็คือระเบิดเปิดจุกแชมเปญนะครับ ทำอะไรได้เหรอ เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วินาทีครับ อ่าเกียร์ที่ผมใช้มีเออคันธนูนะครับ หมวกฟีมี่นะครับ แล้วก็ต่างหูปีนางฟ้าครับ อ่าอีกสองวันนะครับ ผมก็จะได้ครับว่าดีใจมากครับผม มันก็ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ วันนี้ก็ลาไปครับ สวัสดีครับ